มาเอาแมงดาจ้าแมงดา เออเออเออ เดี๋ยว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 จ้ะจับให้เบิ่งนี่จ้ะแมงดาแมงดาหั่นแมงดาหน้าบ้านเฮา ตัวละยี่สิบบาทจ้าพี่จ้ะแมงดา อืมเดี๋ยวจ้ะ จับให้เบิ่งจับให้เบิ่ง นี่จ้ะตัวแมงดา ใหม่ๆจ้า ยังดิ้นดาวๆอยู่เด้อไผอยากได้แมงดา อืมจ้ะแมงดาจ้ะ แมงดาจ้าแมงดา มื้อนี้มีแมงดามาหอยเดือ ใจหอยเดือ นี่จ้ะหอยเดือ แล้วก็กระเทียมปลาแดก เอื้อหอยขัว ปลาแดกปลาของนะจ้าแบบปุกน้อยแบบปุกใหญ่ เห็ดกระด้าง มันแก้ว นี่จ้ะกระเทียม หอยเชอรี่ก็มีจ้าหอยเชอรี่ มาเอากระเทียมเด้อจ้า มาเอาแมงดาจ้าแมงดาตัวงามๆนี่จ้าตัวงามๆแมงดา แมงดาหน้าได้นี่เพื่อสิได้ อ๋อเป็นหยัง
บอกจะมูจง
<laughs> บ่จงบ่ มาเอาแมงดานะแมงดานะมันมัน อ่ะเก็บของก่อนบาดนี้สิเมื่อล่ะ เขาสิเมื่อเบิดล่ะเก็บของก่อน <laughs> คนกำลังมาบ่ ก็คือเย็นแท้ล่ะ มาเอาแมงดาเด้อจ้าหอยเดือจ้า อืมจ้าหอยขัวก็มี หยังจะได้หยังเอ้ยสาม ข่อยแล้วยังกินข้าวได้เบิดอยู่อยู่ในตู้ยังซองถุงพู้น สิได้ไปเฮ็ดแห้งไว้ละ เออเออย้านได้นี่อยู่มันกินบ่